สวัสดีครับร้านสบายทีครับผมอยู่กับผมช่างเอ็กซ์ครับวันนี้ก็มาสรุปงานครับผมเปลี่ยนบอดี้ notebook เครื่อง Dell นะครับอันนี้เป็น งานบริษัทครับ นี่เป็นตัวเก่าครับผมอันนี้ มีรอยแตกนิดเดียวครับงานบริษัทเปลี่ยนตัวใหม่ครับอันนี้ นี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวเก่าลูกค้าก็มีรอยอยู่นิดเดียวนะครับแต่ลูกค้าอยากได้บอดี้ใหม่ ครับผมอันนี้ก็อันเก่าของลูกค้านะครับ ไม่ค่อยมีรอยแล้วอันนี้ก็ใหม่อันนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่เสร็จแล้วครับ แต่อันนี้เป็นคีย์บอร์ดเก่านะครับผมผมถอดคีย์บอร์ดจากเครื่องเก่าเอามาใส่ครับเพราะเปลี่ยนเฉพาะบอดี้อย่างเดียวครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สามารถมาใช้บริการลงโปรแกรมอัปเดต สอบถามมาทางร้านนะครับตอนนี้ก็ห้างเปิดปกติครับก็ตามสาขาก็จะมี Asok Terminal Asok นะครับผม Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปิ สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไวฟิลบางนาครับผมแล้วก็ Mega Bangna ครับผมลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถใช้บริการได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตาม นะครับสวัสดีครับ